สวัสดีค่ะ พบกับมาดามมดและรายการภาษา PLAZA แหล่งรวมความบันเทิงทางภาษาที่จะพาทุกคนไปซ่า กับภาษาให้ฮากระจาย วันนี้สิคะดิฉันมีศัพท์ซ่ามาแรงมานำเสนออีกแล้วค่ะและศัพท์ซ่ามาแรงคำนั้นคือคำว่า ตลก หมายความว่าบ่อยๆเป็นประจำใช้พูดตัดพ้อแบบไม่จริงจังเพื่อให้คุณผู้ชมเข้าใจมากขึ้นนะคะเดี๋ยวดิฉันจะนำเสนอเหตุการณ์ตัวอย่างให้ชมกันค่ะสมมตินะคะว่าดิฉันกับเพื่อนเนี่ยกำลังนัดจะไปดูหนังกันอยู่ค่ะเออ เอออยากดูหนังอ่ะ
เอ้ย เอาดิเรื่องอะไรอะอยากดูอะไร
โอ้ที่ตอนนี้ต้องเต้นหนังกำพร้า
โอ้ยอยากดูมากเลยอะเออเออดีดีดีงั้นเดี๋ยวเจอกันตีสี่ที่ป่าช้าดราม่านะเออบาย
เวลาผ่านไปหนึ่งวันค่ะ โอ้โทรหาเพื่อนก่อนอ่ะ คือไม่ชอบแล้วนี่คือเจ็บเล็บมากฮัลโหล กุหลาบไร้หนามเธออยู่ไหนฉันอยู่ป่าช้ารามาตีสี่แล้วนะ
เอ้ย เฮ้ยอยู่งานแต่งงานพี่อะที่ปารีสไปไม่ได้แล้วบาย
นัดทีไรเธอทำแบบนี้ ตลก สถานการณ์ที่สองค่ะสมมุตินะคะว่าที่ฉันเป็นครูสอนรำไทยค่ะเออเยี่ยมมึงโอ้ ไม่เต้นทีไรไม่เคยถูกเพราะเธอนั้นผิด ตลก อุ้ยกระจ่างไหมคะคุณผู้ชม และก่อนจากกันในวันนี้เรามาพูดศัพท์ซ่ามาแรงกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะหนึ่งสองสามตลก สวัสดีค่ะ